ช่างเป็นห้องอาบน้ำที่ดี คุณยังไม่ได้ใช้มันใช่ไหม ดูดีและแข็งแรง เนื้อสเปรย์ละเอียดนุ่ม ล้างหน้าสบายเหมือนทำสปา น้ำมีความหนาแน่นและทรงพลัง สิ่งเจือปนในน้ำกรองที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ฟังก์ชันการนวดในตัวทำให้คุณผ่อนคลายได้ คุณยังสามารถเพลิดเพลินกับสปาที่บ้าน ทำให้การอาบน้ำของคุณดีต่อสุขภาพและสบายตัวยิ่งขึ้น คุณเคยเห็นหัวฝักบัวที่มีลักษณะเหมือนเครื่องเป่าผมหรือไม่ เปิดตัวฝักบัวทั้งสวยทั้งใช้งานได้จริง สายน้ำละเอียดนุ่ม ล้างหน้าสบายเหมือนทำสปา น้ำมีความหนาแน่นและทรงพลัง กรองสิ่งสกปรกในน้ำได้ มีฟังก์ชันการนวดทำให้คุณผ่อนคลายได้ คุณยังสามารถเพลิดเพลินกับสปาที่บ้าน ทำให้การอาบน้ำของคุณสบายตัวยิ่งขึ้น